เขากับชีวิตค่ะ
ที่ใจมุ่งหวัง ไม่ได้ผมต้องคุยกับคนที่อ่านผมทะลุ
ใจมันก็สาม
พี่ชายผมอ่านผมทะลุมากเลย
ผมว่ามันเกิน2 ล้านอ่ะ
ข้าวขึ้นในกรุงเทพไหมพี่
เอาแค่ตะเกียงนะแค่ตะเกียงนะ ตะเกียงเนี่ยตะเกียงเพราะผมชอบ อย่าลงเฟซบุ๊กนะ
พี่เล่นตะเกียง
อย่าลงเฟซบุ๊กนะเพราะผมไม่ชอบ
ผมรู้ ผมรู้ว่าพี่เล่นตะเกียง
เพราะว่าอะไร มันมีเด็กที่ลงเฟซบุ๊กแล้วโดนเจ้านายไล่ออก
เอ้ยครับตะเกียงบนหัวเอ้ยเนี่ย3,500พอขายครับ พี่ผมนี่ 3,500ผมไม่ขายครับ มันเป็นของดีด้าของอเมริกาของเยอรมัน ผมไม่ขายครับ
นี่เหรอ ตะเกียงอะไรนะเนี่ย
ดีด้าครับเขาเรียกภาษาอังกฤษดีด้าภาษาไทยเขาเรียกเขากวง
ว้า พอข้างในนั่นเหรอ
ไม่ขายพี่ ใช้ได้ทุกตัวแม้แต่ตัวนี้ไอ้พวกฟู่นี่ก็ใช้ได้ที่ขึ้นมามันจะเป็นไอ้ไส้อะใช้ได้หมดครับ ใช้ได้หมด นี่คือเจ้าของร้านเขาว่าไง
ว่าถ่ายภาพเดี่ยวให้หน่อยดิ
ไม่ลงเฟซบุ๊กได้ไงไลฟ์สดไปแล้ว
ผมก็ยังดีตัวเจ้าของร้านทองนะแต่ผมก็ยังอายตัวเองอ่ะ ประเมินเนี่ย
พี่ดื่มอะไรพี่เอาอย่าเพิ่งกลับไม่ให้กลับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีแล้ว
เจ้ากี่รูปอะครับคุณนาย ก็ถ่ายอยู่นี่ไงผับอยู่เนี่ย ทั้งถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายไลฟ์ถ่ายรูปนิ่งไปด้วยนี่
เอาแค่ของเก่านะ หลัง คาไม่มี
กล้องไฟเนี่ย
ยังไม่เจอไม้พยุงผม
กล้องผมนี่
ผมไม่เคยเห็นจริง
ธรรมดาที่ไหนเรา
พี่เดี๋ยว
ไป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 
ผมเอาไม้ขี้เหล็กมาโชว์เฉยนี่
ข้าวนะ
ผมมีอยู่4 แผ่น 15 แผ่น
อ๋อเนี่ยครับเฮียเจี๊ยบ
นู่น
เฮียเจี๊ยบมาดูร้านเฮียจอร์ดแล้วครับวันนี้
เอาไปเล็ก
สวยมาก
เฮียสองเฮียเจอกันแล้วครับดูดิครับของครับ
พี่รู้ ผมมีอยู่15 แผ่น
ผมไม่เคยมาตรงนี้เลย
เป็นไงล่ะครับ
ไม้พยุงไว้เลย
อ๋อ
ไม้ขี้เหล็กไม้ขี้เหล็กไม้ขี้เหล็ก
ไม้ช่างมันแต่ผมเขาควายตัวนี้สวยมาก
ไงครับ ดูเขาควายตัวนี้ดิครับ เป็นไงล่ะครับ สวยไหมล่ะครับมีที่ไหนล่ะครับ
เอาเขี้ยวของตันของแท้ก็มีนะผมไม่ได้เอาลงมา ของบ้านแบบนี้ครับ
แต่สวยจริงๆเขาควายเขาควายเขานี้
ขอบคุณกำลังใจ
ไม่
เขาควายไม่เขาควาย
ผมไม่ได้มองว่าแค่2 ล้านแล้วอะ
เห็นไหมครับเป็นไงล่ะครับ
มันเกิน5 ล้านไปแล้วอะ มันเกิน 5 ล้านไปแล้ว
เฮียครับ ถ้าเราเอาไปกรุงเทพนะ
เฮียเจี๊ยบ เฮียดูกวางสองใบนี้ ตีไปเลยว่าใบละกี่แสนเอาเนี่ย
อันเนี้ย ใช่ครับ
ใบก
อ๋อ
เพราะกองเนี่ย
องจริงเนี่ยของอาจารย์ผมด้วยแล้วแกเสียไปแล้วด้วย กองคนเนี้ยกองอาจารย์เมธานี่อาจารย์เมธาเสียไปแล้วเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย
เดี๋ยว อาจารย์ครับของอาจารย์เมธาแล้วเนี่ย
เนี่ย
ไม้แก่นไม้สักครับแก่นไม้สัก
กองอาจารย์เมธาเนี่ย
เขาขุดไม้เป็นท่อน
ใช่ครับ
ครับ
ถูกครับ
นี่ถามอาจารย์เขาดิ
กองอาจารย์ผมด้วยเนี่ยผม อาจารย์ประจำชั้นผมเลยเนี่ยตอนม.6 เนี่ยครับ
ปอมะค่าครับหายาก มันเป็นปอมะค่างาช้างหางนกยูงของหายากหายากมาก ผมให้คนมากินเหล้าคนละ120 บาทมันดูถูกผมมาก พี่เป็นปมนี่ปม มันคู่กันมาทั้งหมด3ปมไม่รู้อยู่ตรงไหนปมนึงนี่มันเป็นปมมันหายากมากและไอ้โคนมันเนี่ยโคนมันก็มาด้วยกันครับ โคนกับปมมาด้วยกันครับคนที่ไม่เล่นไม้คือคนไม่รู้ เฉพาะคู่นี้เนี่ย
มันเป็นขอดมันเป็นปมเป็นขอด
นี่
บ้านเราเป็นขอด
คนไม่รู้ คนไม่ชอบคนไม่รู้ก็คือไม่รู้เนาะ
คือแบบ มันเป็นต้นไม้
พี่คนรู้เนี่ยพี่ตีราคาผมไม่ได้
ที่มันกระปูดกระปีดมากแล้วก็เลื่อยได้อะ
ผมยังงง ไม้พยุงผมนะพี่ไม้พยุงนะเนี่ย
นี่นะครับเนี่ยครับ นี่บุกร้าน
พี่เคยเห็นกีตาร์อันเก่าของแจ๊คไหม
วันนี้ บุกร้าน สหายสิงห์คำแล้วครับ แห่งเมืองร้อยเอ็ดครับ ไงครับ ได้ดู รายละเอียด ทั้งร้านนะครับ <laughs> เจ๊เจี๊ยบประเมินราคาไปแล้ว5 ล้านครับ มูลค่าของในร้านนี้ครับ ตอนแรกบอก2 ล้านแล้วตอนนี้มาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในนี่มัน เฮียเจี๊ยบบอก5 ล้านแล้วตอนนี้ <laughs> ขึ้นมา เพราะว่าเฮียเจี๊ยบยังไม่เคยเห็น ยังไม่ได้เห็นของส่วนนี้เฉพาะเขาควาย คราวนี้ก็ <laughs> เขาควายคราวนี้ โอ้โหสุดยอดอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีที่ไหนที่จะสวยได้ขนาดนี้ แล้วกองคู่นี้ก็เป็นกองของอาจารย์เมธาครับศิลปินแห่งชาติ สาขา ผมไม่แน่ใจผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับ ต้องไปศึกษาคีย์เข้าไปในวิกิพีเดียก็ได้อาจารย์เมธาคำบุตรนะครับ สาขาที่อาจารย์ได้ ศิลปินแห่งชาติผมไม่ จำไม่ได้ว่า เป็นสาขาอะไร นี่คือบรรยากาศบนเวทีนะครับ ของน้องจอร์ดของเรา แล้วก็ภาพรวมร้าน ทั้งร้านนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ดู คอนเซปต์ร้านก็จะเป็นพวกร้านยาเย็นยาดอง นะครับ นี่ครับร้าน โต๊ะนั่งก็ วันนี้ไม่มีแขกหรอกครับเพราะว่า อะไรเอ่ยเพราะว่า เขาทำถนน
นี่คือหลวงจอด
โอ้นี่
อันนี้มันที่เรา
ห้องพระใช่ไหมครับนี่ห้องพระใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ก็ของโบสถ์ของโบราณนะครับก็เป่าปุ๊บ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 ของ
นี่ห้องพระเนี่ย ดูครับ
พี่ผมเล่นพัก
ทรัพย์สมบัติของเฮียจอร์ดเขาครับ
นี่ ไอ้นี่ไม่ธรรมดาพี่
เนี่ย
ผมมีรูปด้วยพี่ได้คำหมากเลยนะผมต้องขาย
ผมได้ชันหมากหลวงปู่ทิมมาแต่ลูกค้าให้
ต้อง ของผมนี่ต้องขายมาผมมีรูปให้หมดเลยนะ ผมมีรูปให้พี่หมดเลยครับที่ผมมาทำเนี่ย
กีตาร์พี่จอร์ด
จบแล้วว่ะ
ดูบรรยากาศของร้านนะเป็นไงนี่ครับ
ผมได้มากับมือจริงๆผมได้
มึงแจ๋วจริงมึงแจ๋วจริง
มากับมือจริงๆเดี๋ยวผมจะหาดูอีกทีนะ
ถนนกำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวคือสามรอบพี่จอร์ดอะพี่จอร์ด จอร์ดจะเอาหัน นี่ครับ หน้าร้านนะครับคอนเซปต์นี่แหละครับ
น้องตามครับไปดู
กระใส่มากระทืบโดไม่รู้ล้มแล้วก็น้องพี่จอร์ดนะครับ
ว่า ชันหมาก
ขึ้นมาบนร้าน
แต่มันบอกว่าไม่ได้มายังไง
นะครับ
ผมได้มาจากมือเลยท่านบ้วนมาจากปาก
ว่าเอปรี
ครับ
ผมบอกว่า
ลิมเล
กูไม่รู้
น้ำ
ลูกค้ากูให้มา
เดี๋ยว
มันแจ๋วกว่า
ไปแล้วเหรอ
ไปร้านข้าวต้ม
เอาแล้วก็จะลำลาพี่จอนแล้ว ขอจบคลิปนี้ที่สหายสิงห์คม อะไรวะ